แมลงหางหนีบ เป็นแมลงขนาดกลางถึงขนาดเล็ก ลักษณะลำตัวมีความแข็งและยาว ปากแบบกัดกิน ปีกคู่หน้าเป็นแผ่นแข็ง ขนาดสั้นกว่าลำตัว ปีกคู่หลังลักษณะเป็นแผ่นบาง พับซ้อนใต้ปีกคู่หน้า ลักษณะที่สำคัญของแมลงหางหนีบคือ แพนหาง ที่ปลายส่วนท้องมีลักษณะคล้ายคีม หรือปากคีบ ใช้สำหรับจับเหยื่อหรือต่อสู้เพื่อป้องกันตัว แมลงหางหนีบ เป็นแมลงที่มีประโยชน์ประเภทตัวห้ำ ใช้ในการควบคุมศัตรูพืช ทั้งตัวอ่อนและตัวเต็มวัยกินอาหารได้หลายชนิด เช่น หนอนกออ้อย หนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุด กินไข่และแมลงศัตรูพืชที่มีขนาดเล็ก แมลงหางหนีบชอบอาศัยตามที่มืดและชื้น เช่น ในดิน ใต้เปลือกไม้ ใต้ก้อนหิน หรือตามต้นพืช เคลื่อนไหวรวดเร็ว และมักออกหากินในช่วงเวลากลางคืน แมลงหางหนีบขาวงแหวน หรือแมลงหางหนีบสีดำ กรมส่งเสริมการเกษตร ได้นำมาผลิตขยายในห้องปฏิบัติการ ของกลุ่มส่งเสริมการควบคุมศัตรูพืชโดยชีววิธี กองส่งเสริมการอารักขาพืชและจัดการดินปุ๋ย และศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช เพื่อส่งเสริมให้มีการผลิตในศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ในการควบคุมแมลงศัตรูพืชในพื้นที่ วงจรชีวิตแมลงหางหนีบขาวงแหวน ไข่ 7-8 วัน ตัวอ่อนมี 3 ระยะ 50-60 วัน ตัวเต็มวัยอายุเฉลี่ย 2-3 เดือน ไข่ลักษณะกลมรี ผิวเรียบ เมื่อวางใหม่ๆจะมีสีขาวนวล และจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองและสีน้ำตาล กลุ่มไข่ 1 กลุ่ม มีประมาณ 20-60 ฟอง ตัวอ่อนมี 3 ระยะ หลังลอกคราบจะมีสีขาว และเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ตัวอ่อนวัยหนึ่ง ลำตัวสีน้ำตาลอ่อน และสีจะเข้มขึ้น เมื่อเข้าสู่วัยที่ 2 และวัย 3 ตัวอ่อนแต่ละวัยจะมีความคล้ายคลึงกัน ต่างกันที่สี และขนาดของลำตัวที่ใหญ่ขึ้นตามวัย ตัวเต็มวัย ลำตัวสีน้ำตาลดำเป็นมัน ไม่มีปีก ขายาวสีเหลือง มีแถบสีน้ำตาลเป็นวงรอบขา แผนหางสีน้ำตาลดำคล้ายครีม เพศผู้ แผนหางมีลักษณะโค้ง และมีปุ่มเล็กๆยื่นออกมาระหว่างแผนหาง เพศเมีย แผนหางลักษณะเหยียดตรง การผลิตขยายแมลงหางหนีบมี 3 ขั้นตอนสำคัญ 1. การผลิตพืชอาหารต้องมีความสะอาดไม่มีสิ่งปนเปื้อน 2. การเลี้ยงแมลงที่เป็นเหยื่ออาหารต้องมีเพียงพอต่อการเลี้ยงแมลงศัตรูธรรมชาติ 3. การเลี้ยงแมลงศัตรูธรรมชาติต้องมีความสมบูรณ์แข็งแรง ทั้ง 3 ขั้นตอนต้องมีความสัมพันธ์กัน กล่าวคือ แมลงหางหนีบต้องมีเหยื่ออาหาร เช่น อาหารแมว เพี้ยอ่อน เพี้ยอ่อนต้องมีพืชอาหารคือต้นถั่ว ทั้งเพี้ยอ่อนและอาหารแมวต้องมีเพียงพอต่อการเลี้ยงแมลงหางหนีบ เพื่อให้ได้ปริมาณมากตามที่ต้องการ อุปกรณ์สำหรับผลิตขยายแมลงหางหนีบ กล่องพร้อมฝาปิดที่มีรูระบายอากาศ หรือกะละมัง พร้อมมุ้งตาข่ายสำหรับปิดด้านบนกะละมัง ดินปลูกพืชที่มีการผสมหรือผ่านการย่อยสลายแล้ว มีความร่วนซุย อาหารแมวบดหรือปั่น กระบอกฉีดน้ำหรือขวดน้ำพร้อมเจาะรูที่ฝา ฝาพลาสติกสำหรับใส่อาหารแมวบด พ่อแม่พันธุ์แมลงหางหนีบที่มีความสมบูรณ์แข็งแรง ขั้นตอนการผลิตขยายแมลงหางหนีบ นำดินมาตากแดด โดยเทใส่ถุงพลาสติก หรือถุงปุ๋ย เกลี่ยดินให้กระจายทั่ว ตากทิ้งไว้ประมาณ 6-8 ชั่วโมง นำดินใส่กะละมัง และสเปรย์น้ำให้ทั่วกะละมัง คลุกดินและน้ำให้เข้ากัน เพื่อให้ดินมีความชื้น เหมาะกับการผลิตขยายแมลงหางหนีบ ใส่พ่อแม่พันธุ์จำนวน 50 คู่ลงในกะละมัง และสเปรย์น้ำให้ทั่ว พร้อมใส่อาหารแมวบด ปิดกะละมังด้วยมุ้งตาข่าย และนำมาวางบนชั้นที่ป้องกันมดและแมลงชนิดอื่นๆ สำหรับอาหารแมวบดและการให้น้ำ ควรทำการเปลี่ยนและทำความสะอาดสัปดาห์ละ 1 ครั้ง แมลงหางหนีบวัย 2 และวัย 3 ใช้ระยะเวลาการเลี้ยง 30-40 วัน สามารถนำไปปล่อยควบคุมศัตรูพืชในแปลงได้ ตัวเต็มวัย ใช้ระยะเวลา 50-60 วัน จะได้พ่อแม่พันธุ์แมลงหางหนีบ โดย 1 กะละมัง ได้แมลงหางหนีบ 500-800 ตัว สามารถผลิตขยายได้ 4-5 กะละมังในรุ่นต่อไป การนำแมลงหางหนีบไปใช้เพื่อควบคุมศัตรูพืช การปล่อยแมลงหางหนีบ ควรเริ่มปล่อยก่อนการระบาด อัตราการปล่อย 200-500 ตัวต่อไร่ หากพบการระบาดของแมลงศัตรูพืชในปริมาณมาก ปล่อยอัตรา 2,000-4,000 ตัวต่อไร่ ควรปล่อยแมลงหางหนีบในช่วงเวลาเย็น และควรปล่อยให้ชิดโคนต้นพืช หาเศษใบไม้คลุมและรดน้ำให้ความชื้น เพื่อให้แมลงหางหนีบได้ปรับตัว และช่วยให้มีอัตราการรอดสูง การปล่อยแมลงหางหนีบ ควรปล่อยติดต่อกันทุกสัปดาห์ เพื่อลดปริมาณการระบาดของแมลงศัตรูพืช ให้อยู่ในระดับที่ไม่ก่อให้เกิดความเสียหาย การนำแมลงหางหนีบมาใช้ เป็นวิธีการควบคุมศัตรูพืชโดยชีววิธี นิยมนำมาใช้ในการควบคุมแมลงศัตรูอ้อย เช่น กลุ่มไข่ และหนอนกออ้อย แมลงศัตรูข้าวโพด เช่น กลุ่มไข่และหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุด แมลงศัตรูพืชผักชนิดต่างๆ รวมทั้งสามารถใช้ร่วมกับวิธีการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสานวิธีการอื่นๆได้ เพื่อช่วยลดหรือทดแทนการใช้สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืช มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค เกษตรกรผู้ผลิต และสภาพแวดล้อม นำไปสู่การเกษตรที่ยั่งยืนต่อไป สอบถามข้อมูลแมลงหางหนีบ และการผลิตขยายได้ที่ กลุ่มส่งเสริมการควบคุมศัตรูพืชโดยชีววิธี กองส่งเสริมการอารักขาพืชและจัดการดินปุ๋ย ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช 9 ศูนย์ทั่วประเทศ หรือสำนักงานเกษตรอำเภอ สำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้าน